Up ฉันจะโอ้โหอย่างนี้ยังซีนกูโอ๊ยอะไรอ่ะอ้าว อะไรเนี่ยมือกูได้ออกเฉยเลย เฮ้ย what happened What happened about my identity ดอก
กูจะปั่นไฟ ปั่นไฟนิดเดียวปั่นสิ กดไม่ติด โอ้โอ เร็วๆมาใกล้จุดแล้วเพื่อนออกมาก่อน โอ้ยรีบจุดรีบจุดเพื่อนจะตุยจริง ๆ แล้วร้อนวิ่ง มึงกูวิ่งช้ามากกูวิ่งช้ามากกูวิ่งไม่ทันอีแก
หมายสารจากกระเทย
โดนตี
เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำหยาบที่เผลอพูดลงไป ยังไงก็อย่าไปพูดกับคนอื่น ผู้ใหญ่ละถ้าไม่อยากโหนกแตก ชงเหล้าให้ผู้ชายกินว้าวกลับมากับการเล่น Identity V ของเรากันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวสกินของน้องบาร์เทนเดอร์นั่นเองนะ ก็จะเป็นสกินของบาร์เทนเดอร์ก็เป็นของบาร์เทนเดอร์ไม่ใช่ของตัวอื่นนะคะ ก็จะมีความนอนนึนาแอลกอฮอล์ฟินาชิเยนะคะก็จะมีความแบบถือเหล้าถือเบียร์ไปให้คนอื่นกินจิบเหล้าหน่อยไหมคะ ช่วงนี้ร้อนมากประเทศไทยคือร้อนมาก หน้าฝนจริงไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้ฝนไม่ตกเลย อีดอก อะไรจะขนาดนั้นคะกูร้อนค่ะก็ต้องมาจิบเหล้าแก้ร้อนกันหน่อยว่างๆก็มาหนีผีกันนะทุกคน มาตอนนี้ก็ปั่นไฟกันไปเลย เพื่อความที่เราจะได้รอดเนาะสกินนี้ก็เลิศมากๆเลยนะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยก็รีบๆไปซื้อนะมันมาขายในร้านค้าเนาะก็ปั่นแหกไปแล้ว ก็ในราคาจำไม่ได้ละแต่ก็ราคาสกินทองนั่นแหละเนาะ ก็มันจะขายอีก 7 วันเท่านั้นนะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็รีบๆไปซื้อแล้วกันเดี๋ยวไม่ทันเอา เดี๋ยวจะพลาดของเด็ดอีดอก ว้ายปั่นเสร็จแล้วค่ะเครื่องหนึ่งรู้สึกว่าแม่มีประโยชน์มากเกมนี้อีดอกปั่นเสร็จคนแรกเลยอีพวกนั้นน่ะทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ปั่นไฟก็ไม่ปั่นอีนั่นก็จุกดีมากอีดอกอะไรจะจุกดีขนาดนั้นมึงแกล้งๆตายหน่อยก็ได้กูจะได้ไปช่วยมึงค่ะกูก็อยากมีซีนเหมือนกันเนาะอ๋อเพื่อนๆฉันมาแล้ววิ่งค่ะว้ายน้ำอีเกรดนี่มันสีเขียวอื่นๆนี่นะน่าเกลียดมากเลยอีดอกตะไคร่น้ำขึ้นแล้วปะเนี่ยมาตอนนี้มีเครื่องปั่นไฟปั่นไฟกันก่อนเลยเฮ้ยอีเกรดอยู่ตรงนี้อะแต่แบบใครกลัวเอ้ยอ้าวนางโดนแล้ว เป็นยังไงบ้างนางน้ำหอมไว้โดนตีอลังการเลยนะสิวิ่งแบบหัวปักหัวขีดมากันเลยทีเดียวหยุดเดี๋ยวฉันจะให้เล่าเธอหยุดก่อนอีดอกโอ้ยอีที่พามาเสียหน้ากูอีกดีน้ำไม่ตีกูว้ายอีเกรดอีเกรดลายมากอีนี่น่ากลัวเวอร์ ไปค่ะเดี๋ยวตามไปให้เล่าเพื่อนนะทุกคนมาหน่อยนึงได้แอลกอฮอล์ฟินาชิเยหน่อยจะหิวไหมเหมือนเพื่อนๆจะไม่สนใจนะตั้งใจสู้กันเวอร์นะแล้วก็จะต้องตั้งใจปั่นกันด้วยเดี๋ยวเพื่อนทรงงานหนักอยู่คนเดียวไม่ได้ มาปั่นกันเลยยาวๆอ๋อยน่าเบื่อว่ะเสียงหา โอ้ยนะโอ้ วายนางน้ำหอมล้มไปแล้วตายแล้ววายสุดท้ายนางก็แกล้งตาย ให้เราแล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วยเองเราจะทำตัว
มีประโยชน์กันนะคะทุกคนในเกมนี้เราจะต้องมีประโยชน์เพราะว่าเราว่าเล่น skin สวย
โอ้ยเสียงเป็นไรก่อนฟังยากมากเนี่ย แอบมองเธออยู่หน้าซ้ำเธอไม่รู้บ้างเลยหุยใครอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ยสารแนอันนี้มันซีนของฉันจะช่วยเองหยุด stop stop ฉันจะโอ้โหอย่างนี้ยังซีนกูโอ๊ยอะไรอ่ะอ้าว
อะไรเนี่ยมือกูได้ออกใส่เลย
เฮ้ย what happened what happened about my identity อีดอก มันเด้งออกให้ฉันเฉยเลยแล้วคือฉันอยู่ในกลางวงน้ำของนางเลยอะแล้วแบบนี้ฉันไม่ตุยหรอ อุ๊ยอีดอกกูตุยแน่อีดอกไม่รอดแน่ไม่รอดจ้าบงมากอีปลาทองช่วยกูด้วยค่ะอีปลาทอง อีปลาทองอีดอกไหนดูความเป็นจริงโอ้โห ล้มมึนหัวตึบๆตัวนี้เลยจ้า My God Oh my god ฉันโดนไอเดนเล่นงานแล้ว โอ้ยทำไมคน skin สวยคนเล่นก็สวยถึงต้องมาโดนเล่นงานแบบนี้มันไม่มีความยุติธรรมเลยอะทุกคนคิดเห็นอย่างนี้ไหมใช่ไหมเนี่ยโดนเราเนี่ยโอ้ยแหลกมากอีดอกทั้งแหลกทั้งเด้งออกโอ้ยงงฉันนี่งงไปหมดเลยอ๋อเป็นให้ฉันปรับภาพต่ำอ่ะฉันต้องปรับภาพต่ำเลยแม่อีดอกเล่นแบบนี้กูไม่ไหวแล้วอีทั้งแหลกทั้งปิงอะไรก็ไม่รู้โอ้โหมา โดนนั่งแล้วแม่สวยๆจ้า เฮ้ยรอบนี้ฉันจะตุยไม่ได้นะทุกคนมาช่วยกูหน่อย ช่วยฉันหน่อย เครื่องเหลือเครื่องเดียวจะเป็นเครื่องเดียวรัติการมาอีดอกน่ากลัวมากไอ้พี่ช่วยดูแล้วไอ้อย่าแย่งกูข้ามเอ้าไปไหนแล้ววะ เอ้าอยู่ดีเขาก็วาร์ปไปเลยนะเขาก็งงมากอ่ะกินเหล้าไปหนึ่งทีความอยู่รอดเพื่อน แม่มาฮิวแล้ว แม่มาฮิวแล้ว อีดอกอีน้ำหอมรอกูก่อนแอบแซบแอบแซบกันหลังกำแพง แบบนี้ไม่มีใครเห็นแน่เลยอุ้ยเขิน อุ้ยน้ำหอมเรามาแซบกันเถอะเอ้ยเสียวจ้าโอ๊ยหยุดค่ะโอ๊ย อีดอกอยู่ดีก็คาดหนีเฉยเลยนี่ขอชงเหล้าแป๊บหนึ่งไปค่ะโนนนายแอลกอฮอล์ฟินิเชียแบ่งปันเหล้าแบ่งปันความสุขให้เพื่อนๆค่ะ มาช่วยเราจ้าตานี้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเนาะมาเดี๋ยวเราต้องเนียนๆกันก่อนเพื่อไม่ให้ hunter เขาเห็นเราแล้วก็วิ่งไปช่วยกันแบบเลิศๆฟาดฟาด fierce ยังไงอีกองหน้าโอ๊ยมันเอาอีกองหน้ามาไว้ตรงนี้แบบนี้ไม่ได้เลยวิ่งค่ะวิ่งมาช่วยลักกี้กายไปเร็วๆเครื่องนี้ใกล้โอ้ยเครื่องนี้ใกล้สุดแล้วกายปั่นไปนะว้ายมันวาร์ปมาอีดอกคิดได้ยังไงวาร์ปมาที่นี่เนี่ยไม่ได้เลยแบบนี้ต้องรีบวิ่งโนโนโนแอลกอฮอล์วินเชีย มาช่วยกองหน้าแล้วนะไปค่ะ มาเดี๋ยวเรากลับไปปั่นไฟที่เดิมดีกว่าเนาะลัคกี้กายหล่อนน้องตุยไปแล้วนะจ๊ะเออไม่รอดเด้อตานี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะปั่นไฟเอง มันไล่ที่น้ำหอม อีน้ำหอมกูใส่ให้มึงกินเหล้าอีดอกรอบนี้ก็ไม่มีเหล้าให้พวกมึงกินแล้วนะเหล้าก็หมดแล้วเหล้าขาดตลาดแล้วจ้าไม่มีการสั่งซื้อไม่มีการสั่งซื้อทีมช่วยโอ้ย รีบหนีไปอีดอกกูจะปั่นไฟปั่นไฟนิดเดียวปั่นสิกดไม่ติดโอ้โอ้ เร็วๆมาใกล้จุดแล้วเพื่อนออกมาก่อนโอ้ยรีบจุดรีบจุดเพื่อนจะตุยจริงๆแล้วเหรอวิ่งมึงกูวิ่งช้ามากวิ่งช้ามากกูวิ่งไม่ทันอีแก โดนตีดอก มันง้างตีมาตั้งแต่ไกลเลยแบบนี้กูก็ไม่รอดสิคะโอ้โหเรา skin สวยที่สุดในนี้แล้วอ่ะทุกคนก็เป็นเรื่องปกติที่จะโดนหมั่นไส้อ่ะทุกคนคิดเห็นตรงกันใช่ไหมฉันเชื่อว่าทุกคนคิดเห็นตรงกันหาแนวร่วม แล้วคือแบบตานี้ฉันเป็นทุกอย่างให้ทุกคนแล้วจริงๆอ่ะทั้งแบบช่วยเพื่อนปั่นไฟ วิ่งจู everything แล้วคือหลังเกมก็จะมาตายอย่างนี้หรอ ทำไมอ่ะกูไม่มีสิทธิ์รอดหรอลักกี้ชายช่วยฉันได้ รอดเราจะรอดแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเรามาสปินไม้ตรงนี้แล้วเราก็รอดไปด้วยกันว้าว บอก hunter โอ้ยมันเอาเราทำไมไม่เอาลักกี้กายอีมึงอีลักกี้กายจะตายอยู่แล้วเราเอาเราเฉยเลยอ่ะโอ้ยไม่อยากจูงแล้วเหนื่อยอยากวิ่งออกประตูอยากวิ่งออกประตู อยากวิ่งออกประตู เวลาเราดื่มเหล้าเราก็จะวิ่งชนนู่นชนนี่วิ่งข้ามมัวกันไปเลยทีเดียวก็จะมีความตุย เกรซสนใจเหล้าสักขวดไหมจ๊ะสนใจไหมสนใจไหม โอ้ยเบื่อขี้หน้าอีเกรซว่ะเบื่อขี้หน้าอีเกรซแล้วเล่นเล่น10ตาเจอเกรซ10ตาเหรอเนี่ยไม่เป็นไรรอบนี้ฉันชนะ โอ้ยเบื่อขี้หน้าอีเกรซว่ะยอมแพ้หนีนางดีกว่าอย่างนายก็ชนะนะคะตานี้สวยๆเลย อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับการเล่นตัวละครบาร์เทนเดอร์ใน skin นอนในแอลกอฮอล์ฟินิชีเย RSR ของชินนะหวังว่าทุกคนจะชอบเนาะก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายก็คลิปหน้าจะลงอีกสัก เดือนหน้าเนาะทุกคนเดือนหน้าเราเจอกันนะทุกคนบ๊ายบายหยอกๆเด้อหยอกๆไม่ใช่ความ
และเรายังมีช่องทางการติดตามอื่นๆอีกด้วยนะ